4 คนนี้ครับในการที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาศึกษามาดีและเขารู้จริงและเขาใช้จริงอยู่แล้วนะครับการเลือกรับงานการเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายอ่ะมันไม่ใช่แค่ชื่อของสินค้า เพราะมันชื่อของพวกเราด้วย
ถูกต้อง
ในความน่าเชื่อถือและที่สำคัญมันคือชื่อของบริษัทนั้นๆ ที่มาจ้างพวกเรา
ถ้างานไม่ดีของไม่ดีจริงเนี่ยตากันตาบอยตาเวียตาโดมก็คงไม่รับ
งานได้ง่ายขึ้นบ้างในฐานะเป็นบอสด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ตั้งแต่มินได้เข้ามาในครอบครัวไอคอนเป็นเรื่องธุรกิจของการขายออนไลน์ โลกเนี่ยมันเปลี่ยนของค้าขายไปแบบเดิมเราไม่ได้ขายแบบปั๊วซาปั๊วสมัยก่อน แต่เราสามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วขายของด้วยมือถือเครื่องเดียว
กับอีกหนึ่งประเด็นร้อนในวันนี้ที่เราจะพลาดกันไม่ได้เลยก็คือประเด็นของบอสพอลค่ะทุกคนที่ในวันนี้สังคมหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมาก เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ การขายของออนไลน์ blah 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 ที่เหมือนกับว่าในตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสเลยเนาะหลายคนก็ออกมาร่ำรวยมากวาดเงินเกี่ยวกับตรงนี้กันอย่างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกรณีของแม่ตั๊กนะคะ และในตอนนี้ก็กรณีของบอสพอลอีกแล้ว ที่เรียกได้ว่ามีเหยื่อโดนหลอกเยอะมากๆทุกคน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสะเทือนแผ่นดินกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีดารามคนมีชื่อเสียงมากหน้าหลายตาจากวงการบันเทิงนะคะ เรียกได้ว่า number one ของประเทศไทยเลย ที่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีล้มช้างกันเลยทีเดียวที่ตำรวจนะคะ ได้ออกมาประกาศกร้าวเลยว่าอาจจะมีดาราติดคุกนะงานนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าก็เป็นอะไรที่ลุ้นกันอย่างหนักมากนะคะ ก็อยากจะให้เรื่องราวเหล่านี้มันหมดไปจากสังคมไทยสักทีนึง เพราะว่าสงสารคนไทยมากๆเลยนะคะ เขาไม่มีทางเลือก ก็คือคนรากหญ้าต่างๆ เขาก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง พอเขาเจอคนมีชื่อเสียงคนที่เขาชื่นชอบ คนที่เขาเชื่อถือมาพูดอะไรในลักษณะเช่นนี้คนเขาก็เชื่อถูกต้องไหมล่ะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการหากินกับคนจน เป็นการหลอกลวงคนจนทำให้แบบ เหมือนกับว่าเอาชื่อเสียงตัวเองมาแลกกับตรงนี้ ซึ่งฉันก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน และในวันนี้นะคะ จากที่ฉันได้ดูรายการโหนกระแสเนยของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้พี่หนุ่มกรรชัยของเราก็โดนข่มขู่หลายอย่างเลยในวันนี้นะคะ โดยได้มีข้อความปริศนานะคะ จากบริษัทไอคอนเนี่ยแหละค่ะได้ส่งมาหาพี่หนุ่มนะคะ ประมาณว่าพี่หนุ่มกรรชัยอาจจะเดี้ยงก็ได้งานนี้ เข้าไปศึกษาข้อมูลดีๆก่อนจะหน้าแตกนะคะ รู้ไม่จริงแล้วออกมาพูดมั่วๆระวังจะโดนฟ้องกลับนะจ๊ะนะจ๊ะและก็คือพี่หนุ่มกรรชัยก็ตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ แบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะคะว่าจัดมาครับบอสคุณผมยังไม่กลัวเลย ซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นหนึ่งประเด็นดราม่าเดือดเนาะที่หลายฝ่ายต่างก็ได้พุ่งเป้าไปที่คุณกันกันตาถาวรนะคะ ซึ่งในตอนแรกอ่ะก็อาจจะมีแค่บอสพอลนู่นนี่นั่นเนอะแต่ในตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าหลายฝ่ายต่างก็ได้เชื่อมโยงไปที่คุณกันกันตาถาวรว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลไหมที่แบบเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะแค่คุณกันได้โพสต์ภาพใน IG Story ส่วนตัวนะคะ แค่โพสต์เบาๆเหมือนที่เคยโพสต์ปกติเป็นรูปนาฬิกานะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วแกก็ได้โพสต์แคปชั่นที่ว่าโดด 5,000 ครั้ง 43 นาที 478 แคล และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะทุกคน ซึ่งก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงถล่มยับกันเลยทีเดียวค่ะ หลายฝ่ายต่างก็ได้เข้าไปตั้งคำถามกับคุณกันนะคะ ที่ว่าคุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมาในณปัจจุบันนี้ เพราะว่าคุณกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลเนาะมีบทบาทหลายอย่างควบคู่กับบอสพอลนะคะ ซึ่งก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งประเด็นที่ว่าหลายฝ่ายต่างก็ได้จับตามองนะคะ แล้วก็โจมตีไปที่คุณกันกันตะถาวรในขณะนี้นะคะ โดยจากคอมเมนต์หลายฝ่ายที่ฉันได้เข้าไปตรวจสอบนะคะ บางคนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ว่าดีใจที่ไม่เคยชอบเลย เพราะรู้สึกได้ถึงความเฟก สวัสดีค่ะบอสกัน เป็นพรีเซนเตอร์อะไรบ้าง จะแบนให้หมดจนกว่าจะโดนถอด อยากให้คุณกันชี้แจงอย่างเป็นทางการครับ ในฐานะที่ผมชื่นชมการทำงานเป็นพิธีกรของคุณกันมาโดยตลอด อยากรู้ว่าลูกจะรู้สึกยังไง วงการบันเทิงสมัยนี้ตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอ ต้องมาหลอกเงินเอาจากประชาชน อยากได้อยากมีทำสุจริตทั่วไปก็ดีอยู่แล้ว ลบเม้นเก่งมากนะพี่กันออกมาชี้แจงได้แล้วครับ รอพี่กันออกมาอธิบายนะคะ ในฐานะพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยแห่งนี้ ประชาชนรอฟังค่ะ โพสต์ทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาพลักษณ์ดูแย่กว่า อยู่เฉยๆไม่ต้องโพสต์อะไรอีก เลิกดูรายการพิธีกรจนกว่าจะได้รับคำชี้แจง อย่ามาอ้างไม่รู้เรื่องนะ มีตำแหน่ง CMO ในบริษัท หลายคนหลงเชื่อ เพราะชื่อเสียงของคุณ หลายคนหมดตัว บางคนฆ่าตัวตุย เพราะเครียด พอไม่เป็นข่าวเห็นสนิทกับบอสพอลมากๆ แต่พอเป็นข่าวอย่านะ อย่าอ้างว่าไม่รู้รับงานอะไร มันต้องรู้ เพราะหลายคนเปิดบิลกับภรรยาของคุณ ทุกวันนี้ของกองเต็มบ้าน หมาก็ยังไม่กิน ถ้ามันขายดีนัก จะหาตัวแทนทำไม ขึ้นห้างไปเลยจบ ทำเป็นไม่สนใจอะไรเลยนะกันไว้โดนแล้วหรอเห็นโชเวอร์ทั้งผัวทั้งเมีย โอ้โห ซึ่งก็เรียกได้ว่านะคะ แต่ละคอมเมนต์ที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของคุณกันนะคะ เรียกได้ว่าสนั่นเมืองกันจริง ๆ ค่ะ เรียกได้ว่าหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ แล้วก็จับตามองเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณกันกันตาถาวรก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆ และฉันก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะ ที่ติดตามผลงานของคุณกันมาโดยตลอด โดยล่าสุดในวันนี้นะคะ คุณกันกันตาถาวรนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศกร้าวนะคะ เนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับตัวผม ตัวผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม รวมไปถึงต้นสังกัด และผู้ที่ร่วมงานด้วย ผมจึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจน และความกระจ่าง และพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรม กันกันตถาวรนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวร้อนเลยเนอะที่คุณกันก็ได้ออกมาแถลงนะคะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ โดยเมื่อวานนี้นะคะบอสพอลก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียยืนยันถึงความรู้สึก ในระยะเวลาที่ทำธุรกิจขายปลีกขายส่ง ผ่านระบบตัวแทน ภายใต้บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมาเป็นระยะเวลา 6 ปีกว่าแล้ว ยืนยันดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องโปร่งใส โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นกระแสสังคมในขณะนี้ ติดตามข้อมูลมาตลอดและก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และก็มีผู้เสียหายเกิดขึ้นมาอย่างมากมายนะคะ ซึ่งบอสพอลก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่ามีผู้เสียหายเยอะมากมายขนาดนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ยอมรับตรงๆนะว่าผมงงและสับสนมากครับ พยายามตั้งสติ พยายามติดตามดูข้อมูลว่าอันไหนเป็นข้อมูลจริง อันไหนเป็นการกลั่นแกล้ง ใส่ความปลุกปั่นบ้าง หรือด่าเอามันบ้าง เอาสะใจบ้าง โดยมีข้อมูลถึงขั้นที่ว่าทำธุรกิจกับบริษัทของผมแล้วฆ่าตัวตาย อันนี้คือประเด็นที่ใหญ่ที่สุด ที่ผมเองไม่เคยได้รู้มาก่อนเลยครับ และยังคงสงสัยอยู่ว่า ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วทำไมถึงไม่มีใครในองค์กรรู้มาก่อนเลยล่ะ และเขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ เพราะเขาเชื่อว่าเราต่างเป็นสุจริตชน ที่อยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่ใช่การใช้กฎหมู่ หรือกระแสสังคมในการทำลายกัน ผมพร้อมที่จะเข้าไปแสดงตัวและก็มอบตัวกับตำรวจ ผมรอพิสูจน์ความจริงอยู่ตรงนี้ ไม่หนีไปไหนแน่นอนครับ ผมพร้อมนำข้อเท็จจริงและหลักฐานทั้งหมดเข้าชี้แจงผ่านกระบวนการยุติธรรม ทุกท่านอดใจรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวความจริงก็จะเปิดเผยออกมา ให้ทุกท่านได้รับทราบ ถ้าผมทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา ผมย่อมจะได้รับโทษทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดอย่างแน่นอนครับ เมื่อถึงวันนั้นค่อยออกมาด่าทอ ประนาม เหยียบย่ำผมได้เลยครับ แต่วันนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ และเชื่อในความบริสุทธิ์ของผม ผมส่องกระจกดูตัวเองแล้ว ผมยังสามารถสบตาตัวเองได้อย่างเต็มตา ในขณะเดียวกัน ผมก็สลดใจที่ตัวเองและองค์กร ต้องมาถูกเหยียบย่ำทำลายต่างๆ นานา ในขณะที่ยังไม่ได้มีการตัดสินจากกระบวนการยุติธรรม ที่พวกเราเชื่อมั่น เชื่อถือ ผมอยากขอร้องวิงวอนให้ทุกท่าน โปรดให้โอกาสผมและองค์กร ได้พิสูจน์ตัวเอง ผ่านกระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะด่วนตัดสินกันนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาจับตามองถึงสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่า จะได้รับความยุติธรรมไหม จะเหมือนกรณีของแม่ตั๊กไหมนะคะ เพราะว่าผู้เสียหายเยอะมากๆจริง ๆนะคะ แล้วสำหรับดาราที่คุณตำรวจเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้ออกมาประกาศกร้าวเลยนะคะ ว่างานนี้มีดาราติดคุกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าในวันนี้ หลายคนต่างก็แบบเอ้ยไม่น่าเลยอ่ะแบบคนที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นฉันชอบคุณมินอย่างเงี้ย ฉันก็แบบหลงเชื่อนะเพราะว่าเป็นดาราที่ฉันชื่นชอบเนอะ
ไหมคะว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
รวมๆ30 ล้านนะคันนี้
นอกจากรถคันนี้แล้ว มีอะไรอีกบ้างคะที่คุณพอลเนี่ยทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองที่เกิดจากธุรกิจนี้นะ
ครับก็ถ้ารถเนาะผมก็มี เบนซ์ CLS นะครับเบนซ์เปิดประทุนเป็น SLK แล้วก็BM
ค่ะ
เปิดประทุนก็ BMW Z4 แล้วก็Porsche
ค่ะ
เปิดประทุนก็เป็น
อ๋อ
Boxster 718 นะครับแล้วก็
ค่ะ
Ferrari 599 GTB Forino ตัวนี้ครับ
เฟอร์รารี่คันนี้
บ้านก็มีอยู่2หลังครับมีที่อ่างทองหลังหนึ่งมีที่กรุงเทพหลังหนึ่งครับ
ถามได้ไหมว่าแต่ละที่ราคาเท่าไหร่คะ
ก็รวมๆกันก็เกือบๆ100 ล้านนะครับ
อยากให้คุณพอลเล่าให้ฟังหน่อยว่า เมื่อก่อนเนี่ยค่ะความเป็นอยู่เป็นยังไงคะ
ก็ ผมเองจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ โชคไม่ดีเลยนะ
มารูปแบบเดียวกับแม่ตั๊กเลยนะคะโชว์ความรวยนะคะก็คือจากอดีตของบอสพอลนะคะที่เป็นเด็กสลัมมาก่อนเนอะเมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปดูข่าวประวัติคร่าวๆของแกเลยนะแกชีวิตแกเด็กๆเนี่ยจนมากเลยนะคะอยู่ในสลัมคลองเตยเรียกว่าเริ่มจากศูนย์เลยอ่ะไม่มีอะไรอยู่ห้องเช่าเล็กๆอ่ะนะคะในภาพที่เกิดขึ้นนี้นะคะเพราะว่าแกเคยทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของแกว่าแกเป็นเด็กที่ยากจนเป็นเด็กที่อยู่ในสลัมคลองเตยเล็กๆก็ต้องไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะรับจ้างเขาเป็นลูกจ้างเขาไปวันๆหาเงินเรียนเองนะคะแถมยังต้องหาเลี้ยงครอบครัวนู่นนี่นั่นนะคะไม่ใช่คนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองเนอะแต่ด้วยความที่แกเป็นคนแบบมีฝันเป็นคนที่อยากได้อยากมีเป็นคนที่ทะเยอทะยานเนอะแกก็ได้เริ่มหันหน้าทำธุรกิจนะคะเหมือนกับว่าจับพลัดจับผลูมาได้ทำธุรกิจตัวนี้นะคะจนเกิดความร่ำรวยขึ้นมานะคะจนมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลนะคะแล้วก็เริ่มสร้างภาพลักษณ์ตัวเองด้วยการอวดร่ำอวดรวยในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะเหมือนแบบแม่ตั๊กเป๊ะๆเลยค่ะทุกคนโอ้โหทำไมมันมาแนวเดียวกันเลยนะคะไอ้พวกแบบขายตรงแบบนี้นะคะเขาก็จะสร้างความน่าเชื่อถือนะคะแม่ตั๊กของเราเมื่อก่อนก็เป็นเด็กที่แบบโตมาจากกองขยะนะคะคุณพอลก็เป็นเด็กสลัมมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ละคนเรียกได้ว่าประวัติน่าสงสารมากๆแต่ดูการอวดร่ำอวดรวยนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะขนาดลูกเจ้าสัวยังไม่กล้าอวดรวยแบบนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าใครเห็นพวกที่อวดรวยประมาณนี้นะคะก็อย่าไปหลงเชื่อต้องตรวจสอบประวัติดูให้ดีนะคะตรวจสอบสินค้าของพวกเขาดูให้ดีซะก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรมันเป็นสินค้าอะไรทำไมเราไม่เคยเห็นมันขายอยู่ในเซเว่นเลยทำไมเราไม่เคยเห็นมันขายอยู่ในห้างเลยขายอะไรทำไมถึงได้รวยเร็วแบบนี้นะคะต้องให้ทุกคนเอะใจกันนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเรามันสร้างภาพได้น่ากลัวมากๆก็ เหมือนกับว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเปิดแผลสังคมตอนนี้นะคะว่า ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามีคนหลงเชื่อเยอะมากๆแต่สำหรับเคสของบอสพอลนี่มันน่ากลัวมากกว่าเพราะว่ามีเหล่าบรรดาศิลปินคนดังระดับตัวท็อปของประเทศไทยเข้ามาร่วมอยู่ด้วยนี่แหละค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าสร้างความน่าเชื่อถือของบริษัทนี้เข้าไปอีกทำให้แบบพวกเขาดูดีมากยิ่งขึ้นทำให้บริษัทของพวกเขานั้นมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเรียกได้ว่าภัยสังคมในตอนนี้รอบด้านจริงๆค่ะทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนนะคะระวังตัวกันเอาไว้อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆเนอะเพราะสมัยเนี้ยคนเรามันแบบ จะรวยแบบวูบวาบรวยแบบง่ายๆอย่างเงี้ยมันต้องไม่ปกติแล้วมันต้องมีอะไรแน่นอนนะคะและสำหรับพฤติกรรมของบอสพอลในวันนี้นะคะก็มาแนวทรงเดียวกับแม่ตั๊กเลยนะคะคือเป็นคนชอบทำบุญใจบุญสุนทานนะคะทุกคนจะเห็นภาพของบอสพอลในอากัปกิริยาต่างๆนะคะเกี่ยวกับการนั่งสมาธิบ้างอะไรบ้างไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆนะคะก็คือจะใช้โปรไฟล์ภาพลักษณ์ในเกี่ยวกับการเป็นพ่อพระนักบุญนะคะอวดร่ำอวดรวยเป็นคนใจบุญชอบทำบุญสุนทานชอบปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นนะคะถ้ามาแนวเนี้ยทรงเนี้ยให้ระวังกันเอาไว้เลยนะคะและนอกจากนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในเพจอีซอขยี้ข่าวก็ยังขยี้เกี่ยวกับตัวหมอนะคะที่ได้ออกมาทำผลิตภัณฑ์นะคะว่าเป็นหมอเก๊อีกด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าฉันดูแล้วก็อึ้งเลยนะคะว่าคนไทยไปเชื่ออะไรกันแบบนี้ได้ยังไงนะหมอที่เป็นอีกหนึ่งในบอสของ ดิไอคอนกรุ๊ป นะคะซึ่งถูกแฉออกมาว่าเป็นหมอเก๊นะคะไม่ใช่หมอจริงนะคะแค่ใส่แว่นก็เป็นหมอได้แล้วบอสหมอเอกไลฟ์โค้ชหมอทิพย์จบด็อกเตอร์กี่โมงโดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาตั้งคำถามนะคะถึงบอสหมอเอกด็อกเตอร์ฐานานนท์หิรัญชัยวันนะคะว่าคุณจบหมอจริงๆหรือเปล่านะคะ จบบริหารแต่เป็นหมอได้เยี่ยงไรตอบไอเอก มีคำว่าด็อกเตอร์ข้างหน้าเขาจะบอกว่าเมื่อก่อนเขาชื่อดำรงกูขำแค่ใส่แว่นก็เป็นหมอได้ก็คือหนึ่งในบอสของ ดิไอคอนกรุ๊ป นะคะก็จะมีอยู่อีกหนึ่งคนนะคะที่แบบ ออกมาสร้างความน่าเชื่อถือนะคะที่น่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงอีกด้วยนะคะเพราะว่า คุณไม่ได้จบหมอจริงๆใช่ไหมสังคมกำลังตั้งคำถามถึงคุณกันอยู่ในขณะนี้นะคะเกี่ยวกับกรณีของบอสหมอเอกเนอะดร.ฐานานนท์หิรัญชัยวันนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันเหมือนให้การแหกตาประชาชนหรือเปล่าเนี่ย คือคุณบอกว่าผลิตภัณฑ์ของคุณน่ะดีนู่นนี่นั่นมีหมอมีผู้เชี่ยวชาญมีงานวิจัยอะไรประมาณนี้ดูน่าเชื่อถือนะคะแต่พอไปค้นหาประวัติจริงๆแล้วคุณไม่ได้จบหมอค่ะซึ่งเรื่องนี้สังคมหลายฝ่ายก็ตั้งคำถามนะแล้วพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาตั้งคำถามในรายการโหนกระแสนะคะว่าอยากจะให้หมอเอกคนนี้ออกมาเคลียร์ตัวเองแบบด่วนๆเพราะว่าในตอนนี้เรื่องราวมันไปไกลใหญ่มากแล้วเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะออกมาขยี้ถึงหมอเอกแบบรัวๆนะคะว่า บอสหมอเอกเป็นผู้บริหารของ ดิไอคอนกรุ๊ป เป็นหมอที่ไม่ได้จบหมอ แต่บอกว่าเป็นหมอ ไม่ปรากฏชื่อในข้อมูล บนสารระบบของแพทยสภา หากเป็นหมอจริง ไม่ได้แอบอ้างอย่างที่พูด อยากจะขอดูงานวิจัยให้เห็นเป็นบุญตาหน่อย ถ้าแน่จริงเอาออกมาอวดหน่อย นี่นะคะ ดูกันให้ชัดๆเลยทุกคนหมอเอกนะคะ บอสหมอเอก โอ้มันก็เป็นเรื่องราวที่แบบ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วนะคะ ทุกคน เห็นชัดไหมเนี่ย บอสหมอเอกนี่นะคะ ใส่ชุดหมอด้วยนะคะ ทุกคนใส่ชุดหมอดูน่าเชื่อถือด้วยอ่ะมีแบบนี้ด้วยจริงๆประเทศไทยทุกคนตายห่าเวรกรรมนะคะ เนี่ย คือตอนนี้สังคมกำลังตั้งคำถามกับบอสหมอเอกนะคะว่าคุณจบหมอมาจริงหรือไม่นะคะคุณบอกว่าตัวเองเป็นหมอนะคะ แต่เขาไปตรวจสอบนะคะเขาไปค้นหาข้อมูลของคุณแต่ไม่พบข้อมูลของคุณในสารระบบนะคะอยากจะให้สังคมนั้นตาสว่างแล้วก็รีบตื่นตัวกันได้แล้วนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาวาระระดับประเทศจริงๆค่ะทุกคนซึ่งเรื่องนี้ฉันก็อยากจะฝากเอาไว้เนาะและในวันนี้นะคะฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย